ลุย โอ้กุ้งสดมากเลยครับผม มักตอนแบบพุงสิแหละครับผม ตำกุ้งสดเลย โอ้ทีเด็ดเลยขนาดหมูกรอบ กลางคืนยังมีคนมากินเรื่อยๆนะครับผม มาครับวันนี้จะทำเมนูไหนรอชมครับผม จะสมใจก๋วยเตี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวนี้ โอ้หมูกรอบไหม เบามากเลยล่ะครับผม โอ้ยำครับ
หกแหนมาแล้วครับผมแม่ครัว
สาบดีอยู่ครับผม โอ้ยังมีหมูกรอบอีก สนใจหมูกรอบเลย อ๋อที่กระเทียมไหม สุดยอดครับผม จานใหญ่ๆเลยเดี๋ยวนี้ ไม่กันเข้าไป โอ้อันนี้เนื้อครับน่ากินไหมล่ะ แต่วันนี้ผมจะเอาแห้งนะครับผม คืนยังสดดีเหมือนเดิมเท่าไก่เบิดแล้วเนี่ยมีเหลืองแห้งครับผม ต้องห่วงฝีมือครับเฮ็ดรอบแรกเซียนมากเลยแซ่บมาก ถ้าว่าเบิร์ดเขาเอาไว้ใส่น้ำตอนหรือเปล่านี่ไหน
อันไหนครับ
น้ำซุปนะมีหัวเสือป่ะ
บ่มีเลยครับ
ผมมีเลยป่ะ
มื้อต่อมื้อครับ เหลือหลายปานใดก็คือเอาออกเอาแต่ออกออกเลย
ต้มมาม่า <laughs> แซ่บไปดีเลยครับน้ำซุปเพิ่นอันนี้ขอกระเทียมเจียวได้หลายครับถั่วขัวได้หลาย เต็มนะครับ รักแต่นิดหน่อยครับเก็บน้ำหน่อยนิดหน่อย โอ้พอดีเลยสิน้ำร้อนดีครับแบบนี้ เยี่ยม ความชิ้นใหญ่ของเนื้อครับผมเป็นไงล่ะ เนื้อตุ๋นแบบไม่ได้ส่วนดีๆเลยครับนี่ ต้องมาซิมครับ เพราะว่าชอบแบบชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย โอ้กระเทียมเจียวนะครับผม ถั่วคั่วยอดเลย เดี๋ยวแห้งที่ขาด2อย่างนี่บ่ได้ครับ ใช้ด้วย สั่งกลับบ้านก็ได้นะครับนี่ครับตำบักหุ่งนาที่แซ่บมากเลย เรื่อยๆเลยลูกค้ามาเรื่อย มาทานมาก
เดี๋ยวหลาเหมือนที่มันละร้อยเศร้าตอนนั้นล่ะ
มาครับผม
บ่เขามือนั่นมาหาทุ่มบ่เขานอนสถานได้หน่อยอยู่หน้ารถฮะ เจ้า หัวมัน
ใส่พริกด้วย แห้งนี่อย่าปรุงเยอะครับผมเดี๋ยวมันจะจวดเกินไป ที่เด็ดเลยครับก๋วยเตี๋ยวแห้งมีมะนาวสดนี่แบบ สุดยอดครับผมบอกเลย เนื้อตุ๋น เนื้อเปื่อย ต้องคลุกเข้ากันครับผมยังแซ่บก๋วยเตี๋ยวแห้ง ขออีกจักเปียงนะนาว นี่ครับที่เด็ดมือนี่แบบ ขอทางร้านมันจีให้ใหม่ๆเลยครับผมธรรมดาจะเป็นพริกสด ว้าวไปแล้วครับผม นับ 2 4 6 8 10 26 ลูก มาครับ ต้องการแบบ เปรี้ยวครับผม จิ้มกะปิก่อน นิ้วหลุด ลุย ปล่อยไว้นานจังหน่อยครับเส้นจะอืด แซ่บมาก เบื้องเหนือครับสินหนาๆเลยครับผม แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ต้องแบบนี้ แซ่บมากเลย ถ้าคนญี่ปุ่นเขาจะว่า กินจะก็เฮ็ดเสียงดังๆเนี่ย มันเป็นการให้เกียรติร้านครับผม หรือเขาแบบแซ่บมากเลยแต่นี่แซ่บจริงครับผม กินแล้วสูดเสียงดังๆ แซ่บจริง เฮ้ยเนี่ย มะนาวสด สะใจดีเลยครับผมสุดยอดมาก ใหญ่เบิ่งใกล้ๆครับ มันยั่วมากเลยครับผมน่ากินมากเลย มีเหลืองด้วย ได้แล้วไปถึง เปรี้ยวสะใจ Luk Esan ต้องแบบกินไปปรุงไป เพิ่มความเข้มข้นไปเรื่อยไปมาเข้มต่ำหยอก พริกสะใจมาก มันจะหอมกลิ่นบักนาวแบบ สะใจเลยครับ กระเทียมเจียวหอมๆ ทั่วครัวแบบ แซ่บมาก ก็เรียกกันนี่แหละครับผม แซ่บเลยครับถ้ากินได้กินไม่ได้ก็ ทรมาน สุดยอดมาก ลืมแคบหมูครับมีกากหมูแบบแคบหมูแบบดีๆนี่โอ้ เอาความอร่อยให้เบิ่งครับเกลี้ยงแป๊บเดียว ได้ขูดถ้วย มาครับรักกินกล้วยเพิ่นความกล้วยสุกแล้ว นี่ เติมพลังได้เต็มที่เลยเลยเอาให้น้องก่อนมอดก่อน สุกแล้วครับมากินลองมากินผสม
แต่เกากินแต่เรา
บ่
แต่เกายกแต่แก้ว
มีพลังเลยแบบที่นี้ เขาบ่รอป่ะ